ตาดเยือง ลาวใต้ สปป.ลาว คว้ารางวัลชนะเลิศครับ การท่องเที่ยวแห่งอาเซียนในสาขาการท่องเที่ยวแบบยั่งยืนครับ คุณเคยไปไหมครับ มนต์เสน่ห์ลาวใต้ สบายดี สวัสดีครับ ที่น้ำตกตาดเยืองนะครับ ตรงแขวงจำปาสักนะ ตรงลาวใต้ ผมได้เคยไปมาแล้วนะ ประมาณ สาม ครั้งนะฮะ ยังติดใจทุกครั้งเลย วันนี้เราจะมาเล่าให้ฟังนะฮะ ตาดเยืองเป็นยังไง แล้วก็ขณะเดียวกันนะฮะ เมืองไทยเองเนี่ยก็ได้รางวัลนะครับ รางวัลอันดับที่ สิบเอ็ด ของโลกนะ ประเทศไทยเป็นประเทศที่น่าอยู่หลังวัยเกษียณครับ เดี๋ยวเรามาเล่าให้ฟังนะ เอาจริงๆนะครับ สองประเทศเราอะไทยและลาวเนี่ยมีอะไรคล้ายๆกันเลยครับ ทำไมถึงได้นิยมชมชอบความเป็นธรรมชาติ ความเป็นอยู่แบบสบายๆ slow life นะฮะ ทั่วโลกก็โหวตให้เป็นอันดับที่ สิบเอ็ด ของโลกนะฮะ เป็นประเทศที่น่าอยู่หลังวัยเกษียณ เป็นสิ่งที่เป็นธรรมชาตินะครับ ลาวเองก็เหมือนกันครับ ลาวเองก็ได้รับรางวัลมากมายในส่วนของธรรมชาตินะครับ ในส่วนของการท่องเที่ยวแบบยั่งยืนแล้วก็ผมก็เห็นว่าที่ลาวใต้เนี่ยมีมนต์เสน่ห์เยอะแยะมากมายเต็มไปหมดนะครับ ผมไปทีไรที่ลาวใต้เนี่ยก็ติดใจทุกครั้งนะ นะตรงนั้นเนี่ยไม่ใช่มีแค่น้ำตกตาดเยืองที่ได้รับรางวัลนะ เส้นทางนั้นมีน้ำตกตาดผาส้วมนะ ตาดฟาง ตาดอีตู้ เยอะแยะมากมายเลยนะครับ ถ้าเกิดมาอีกทางฝั่งหนึ่งฝั่งขวาเนี่ยไม่ไกลกันนักเนี่ยก็จะเป็นเมืองเก่าเมืองจำปาสักครับ ข้ามไปอีกนิดเดียวก็จะเป็นดอนแดงนะฮะ ดอนแดงตรงท่าม่วงนะฮะตัวแถวนั้นก็จะเป็นวัดภูจำปาสักนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดลงใต้นะฮะ ลงไปทางเส้นทางหมายเลขสิบสามนะครับ ก็จะลงไปถึงเมืองโขงนะฮะ ณตรงนั้นก็จะเป็นโอ้โหน้ำตกคอนพะเพ็ง น้ำตกหลีผีนะฮะ ดอนเดช ดอนคอน ซึ่งสถานที่ต่างๆระหว่างทางนั้นน่ะ มีมนต์เสน่ห์แต่ละที่เนี่ยไม่เหมือนกันเลยนะฮะ ณ ตรงนั้นเราจะเรียกว่า สี่พัน ดอน ซึ่งมีดอนเต็มไปหมดมากมาย และตรงนั้นน่ะเอาเข้าจริงๆมันคือแม่น้ำโขงนะ แม่น้ำโขงที่กว้างมากๆและใหญ่มากๆนะ เป็นกิโลเลยครับ แต่มีดอนต่างๆ และมีเกาะต่างๆเนี่ยเต็มไปหมดเลย และดอนใหญ่ๆนั่นเอง เราถึงได้เรียกว่าดอนคอน ดอนโขง ดอนเดช ซึ่งเขาบอกเลยว่าถ้าคุณไปที่ลาวใต้นะ หนึ่งอาทิตย์หรือสองอาทิตย์อะก็ไม่พอ เพราะว่าคราวที่แล้วผมไปหนึ่งอาทิตย์นี่ยังเที่ยวไม่หมดเลยครับ ลองกลับมาดูกันนะครับว่าเส้นทางของน้ำตกตาดเยืองเนี่ยทำไมถึงได้รับรางวัล ชนะเลิศนะครับในการท่องเที่ยวแบบยั่งยืนแห่งอาเซียนนะครับประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งปีนี้เขาโหวตกันตั้งแต่เมื่อวันที่หนึ่งมกราคมกันครับ นั่นก็คือให้น้ำตกตาดเยืองเนี่ยชนะเลิศนะ แล้วก็ทั้งนี้ทั้งนั้นหนังสือพิมพ์เวียงจันทร์ไทม์นะครับของสปป.ลาวก็ได้ลงเมื่อวันที่ สิบเจ็ด มกราคมนี้เอง ว่าน้ำตกตาดเยืองที่เมืองปากซองแขวงจำปาสักเนี่ยคว้ารางวัลท่องเที่ยวแบบยั่งยืนแห่งอาเซียนในปีนี้นะฮะปี สองพั พันห้าร้อยหกสิบห้า เพราะว่านั่นคือความสำเร็จในการพัฒนาพื้นที่แถวๆนั้นครับให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวรอบน้ำตกนั้นนะที่มีความสวยงามตามธรรมชาตินะฮะยังคงความอุดมสมบูรณ์ฮีตคองประเพณีอยู่นะครับแล้วก็มีวิถีชีวิตประจำวันของประชาชนท้องถิ่นชนเผ่านั้นนะได้รับการเคารพแล้วก็พัฒนาให้สอดคล้องกับการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมด้วยครับ แล้วก็สถานที่ท่องเที่ยวน้ำตกต่างๆนะฮะมันอยู่ห่างจากเมืองปักเซเพียงแค่ไม่เท่าไหร่เองครับเพียงแค่สิบกว่ากิโลเมตรเองนะเส้นทางทางหลักนั่นก็คือนอกเมืองทางตะวันออกนะครับมาตามถนนหมายเลขยี่สิบสามครับมุ่งหน้าไปทางเมืองบาเจียงเจริญสุขครับณตรงนั้นจะมีอุทยานบาเจียงนะครับน้ำตกตาดผาส้วมก่อนครับเราจะไปถึงที่น้ำตกตาดผาส้วมก่อนนะแล้วค่อยไปตาดเยือนตาดฟางต่อไปแต่ที่น้ำตกตาดผาส้วมเนี่ยก็ค่อนข้างมีอะไรที่น่าสนใจนะฮะวันนี้เราจะพาไปนะครับสามที่แห่งนี้นะฮะแล้วเอาเข้าจริงๆนะทั้งสามที่เนี่ยก็สวยไม่แพ้กันเลยครับซึ่งน้ำตกตาดผาส้วมอุทยานบาเจียงเนี่ยนะครับเป็นน้ำตกตาดผาส้วมที่สาเหตุที่มีชื่อคำว่าผาส้วมเนี่ยเนื่องจากเป็นลักษณะที่เป็นน้ำที่ไหลเป็นแก่งหินนะฮะเป็นสายย่อยๆเนี่ยรวมกันนะครับเวลามันตกลงมาแล้วเนี่ยมันจะมีห้องตรงกลางขนาดใหญ่แหละตรงนั้นเราก็ไปเที่ยวชมนะแล้วเราก็เดินไปถึงบนยอดน้ำตกนะฮะจะเป็นลานหินกว้างๆใหญ่ๆละแล้วเราสัมผัสน้ำตกเนี่ยได้เลยณตรงนั้นเนี่ยก็จะมีวิถีชีวิตแบบชาวบ้านนะแล้วเราก็สามารถที่จะเล่นน้ำตกตรงนั้นได้นะครับแต่เมื่อไหร่น้ำตกเนี่ยตกลงมาแล้วเนี่ยตรงนั้นจะเป็นเหมือนห้องใหญ่ๆเลยละครับคำว่าสวมนะฮะคำว่าสวมเนี่ย ในภาษาลาวคือแปลว่าห้องหอของบ่าวสาวครับแล้วก็น้ำตกที่ลายล้อมอยู่รอบห้องเนี่ยเปรียบเสมือนม่านขาวๆที่มีละอองน้ำซึ่งเป็นกระเด็นแบบเย็นๆนะฮะซึ่งตรงนั้นเนี่ยมันมีความเสน่ห์มากๆนะแต่ณตรงนั้นเนี่ยก็ไม่สามารถเล่นน้ำได้นะครับเราต้องไปเล่นน้ำอยู่ชั้นบนๆของน้ำตกนะฮะและตรงที่ตาดผาส้วมเองเนี่ยมีสถานที่ท่องเที่ยวมากมายนะฮะมีร้านกาแฟอุ่นๆนะมีร้านอาหารมีรีสอร์ทแล้วก็มีทางเดินที่ทำให้มีความรู้สึกว่าตรงนั้นเนี่ยเป็นจุดชมวิวแล้วก็เป็นจุดถ่ายรูปกับทุกๆคนที่ไปเยือนครับ แล้วหลังจากตาดผาส้วมเนี่ยนะครับแล้วเลยเข้าไปอีกนิดครับตรงนั้นจะเป็นตาดฟานครับผมจำไม่ได้นะตอนนั้นไปเมื่อประมาณสามปีที่แล้วก่อนด่านปิดนะผมไม่แน่ใจว่าตาดฟานหรือตาดเยือนถึงก่อนกันล่ะแต่อยู่ใกล้ๆกันจำได้เลยว่านั่งรถเพียงแค่แป๊บเดียวเองก็ถึงแล้วแต่ว่าผมเอาตาดฟานขึ้นมาเล่าให้ฟังก่อนละกันว่าจริงๆแล้วตาดฟานกับตาดเยือนเนี่ยมีชื่อนี่คล้ายๆกันนะครับแต่ว่าลักษณะของน้ำตกเนี่ยต่างกันเลยแบบสิ้นเชิง ตาดฟานเนี่ยนะครับในภาษาลาวเนี่ยจะแปลว่าเก้งครับแต่ถ้าเกิดว่าตาดเยืองในภาษาลาวเนี่ยจะแปลว่าเลียงผาครับอืมเก้งกับเลียงผาเนาะเรามาดูกันนะครับว่าเก้งเป็นยังไง เก้งเนี่ยตาดฟานเนี่ยเป็นน้ำตกที่ใหญ่มากๆเลยครับเราจะมองเห็นจากที่ไกลๆนะความสูงเนี่ยอยู่ถึงประมาณสองร้อยเมตรเลยนะจากยอดน้ำตกลงมา เชื่อไหมครับวันวันลมแรงๆเนี่ยคุณจะไม่เห็นว่าน้ำตกเนี่ยตกถึงพื้นหรอกเพราะว่ามันจะตกลงมาแค่ตรงกลางเท่านั้นเองแล้วถูกลมเนี่ยพัดออกไปทางด้านซ้ายด้านขวานะฮะมันเลยทำให้บริเวณแถวนั้นนะมีความชุ่มชื้นแล้วก็เป็นป่าที่สวยงามนะฮะ แล้วก็ณตรงนั้นเป็นจุดชมวิวที่สวยงามมากๆครับมีแหล่งท่องเที่ยวเยอะแยะมากมายนะครับอย่างเช่นไม่ว่าจะเป็นขี่สลิงนะครับ zipline เราก็จะทำการ zipline กันตั้งแต่จุดที่ชมวิวนั่นแหละแล้วก็เข้าไปหาน้ำตกเลยซึ่งณวันนั้นเอาจริงๆสารภาพเลยผมก็ไม่กล้าที่จะขึ้นนะ <laughs> ก็เลยให้น้องอ้อยแอดมินของเรานี่เองน้องอ้อยน่ารักของเรานี่เองได้เป็นคนได้เป็นทดลองนะ <laughs> ลองผจญภัยน้องอ้อยคนนี้เขาก็แบบทุกอย่างนะสามารถทำได้เสมอนะฮะขอให้บอกน้องอ้อย แล้วก็หลังจาก zipline ตรงนั้นนะไม่ใช่เพียงแค่ด่านเดียวนะแล้วก็ตรงนั้นเนี่ยไปตามหลายๆด่านอีกเต็มไปหมดเลยครับซึ่งถ้าโชคดีนะครับเราจะเจอนกเงือกอยู่แถวๆนั้นครับซึ่งเป็นสัตว์สงวนนะเป็นนกเงือกที่หายากมากเลยบางทีเขาจะมาแวะเวียนแล้วมาอวดโฉมให้เราชมกันนะครับตรงจุดชมวิวนั่นแหละฮะ แล้วก็มาถึงอันที่ได้รับรางวัลครับนั่นคือตาดเยืองนั่นเองตาดเยืองเนี่ยอย่างที่บอกไปครับในภาษาลาวแปลว่าเลียงผาครับเป็นน้ำตกที่มีชื่อเสียงและสวยงามที่สุดในประเทศลาวเลยก็ว่าได้อันนี้มาจากหนังสือที่เขาเขียนนะครับมิน่าล่ะน้ำตกอันนี้ถึงได้รับรางวัลเนาะ ด้วยจุดเด่นของน้ำตกแห่งนี้นะครับเป็นน้ำตกขนาดใหญ่ก็จริงที่มีสายน้ำไหลลงมากระแทกลงพื้นด้านล่างนะฮะเป็นสองสายครับจนเกิดทำให้เป็นละอองสีขาวนะในวันที่เราไปเนี่ยเราก็จะเห็นเป็นลุงกินน้ำด้วยนะเพราะว่าแสงแดดเนี่ยมันส่องเข้ามาตรงน้ำตกพอดีครับ แล้วณตรงนั้นสิ่งที่พิเศษจริงๆก็คือว่าเราสามารถสัมผัสน้ำตกได้ทั้งข้างบนและข้างล่างด้วยแหละ ก็ไม่พ้นน้องอ้อยอีกครับก็คือเขาได้ผจญภัยในส่วนของบนน้ำตกนะครับเราสามารถที่จะเดินไปถึงโขดหินที่อยู่ตรงปลายน้ำตกได้เลยนะฮะแล้วมองไปถึงด้านล่างนะฮะเราก็สามารถเล่นน้ำตรงนั้นได้ด้วยนะและขณะเดียวกันเราก็ยังสามารถเดินลงมาข้างล่างครับไม่ไกลเลยครับแล้วก็เดินลงมาตรงจุดชมวิวแล้วหน้าที่แห่งนี้แหละครับที่คนบนโลกอินเทอร์เน็ตไม่ว่าจะเป็นชาวต่างชาติประเทศไหนก็แล้วแต่มักจะมาถ่ายมุมนี้กันฮะเป็นมุมที่สวยงามมากๆแล้วคุณลอง search เข้าไปนะครับว่าคำว่าตาดเยือง คุณจะเห็นภาพนี้โผล่ขึ้นมาเต็มโลกอินเทอร์เน็ตเลยครับมันเป็นภาพที่คุ้นเคยมันเป็นภาพที่สวยงามแล้วณตรงนั้นเราก็ไปถึงมาแล้วแล้วก็สวยงามจริงๆส่วนข้างล่างของตรงตาดเยือนนะครับเราสามารถเล่นน้ำได้ครับณตรงนั้นเราสามารถสัมผัสแล้วก็ว่ายน้ำลงไปได้ไปถึงตรงฐานของน้ำตกเลยนะนี่คือสิ่งที่พิเศษของน้ำตกละ เพราะว่าเขาจริงๆอย่างที่บอกมาว่า สองสาม น้ำตกที่เราบอกไปนั้นนะเราไม่สามารถสัมผัสได้ตรงน้ำตกนะฮะแต่อันนี้เนี่ยเราสามารถว่ายเข้าไปได้เลย แล้วก็จริงๆแล้วรอบข้างของน้ำตกทั้งหมดเนี่ยนะครับก็จะมี หมู่บ้านมีชนเผ่ามีความเป็นอยู่วิถีชีวิตแบบดั้งเดิม อย่างเช่นนะครับที่อุทยานที่บาเจียงเนี่ยที่ตรงใกล้ๆน้ำตกตาดผาส้วมเนี่ยก็เกิดการรวบรวมของบ้านต่างๆนะครับรวมกันถึง สิบสาม ชนเผ่านะจัดเป็นอุทยานนะครับแล้วก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวให้เราได้เรียนรู้วิธีการและก็ชีวิตนะครับณตรงนั้นเราก็ได้พบการแสดงของน้องน้อยนะเด็กน้อยต่างๆเป็นคนชนเผ่าและเป็นคนที่อยู่หมู่บ้านแถวนั้นแหละครับที่เขาฝึกกันมาในวันว่างๆหลังจากเลิกเรียนเขาก็จะได้มาแสดงทำให้นักท่องเที่ยวเราเนี่ยได้พบแล้วก็ได้พูดคุยกันและเหนือสิ่งอื่นใดนะตรงนั้นทำให้น้องๆเขาได้เกิดรายได้นะครับถ้าเกิดว่าใครเนี่ยได้เข้าไปถ่ายรูปได้คุยกับน้องๆเนี่ยก็ขอให้ได้มีการมอบสินน้ำใจให้กับน้องๆในการแสดงของเขานะครับหรือไม่อย่างนั้นเนี่ยเราก็ไปอุดหนุนสินค้าครับสินค้าพื้นเมืองสินค้าชนเผ่าของชาวบ้านที่อยู่แถวๆนั้นกันนะครับที่ว่าเขาเอามาขายแล้วก็เอามาแสดงให้เราดูเพราะทั้งหมดเนี่ยเขาอนุรักษ์วัฒนธรรมซึ่งเหลืออยู่น้อยแล้วนะครับ และบางเผ่าเนี่ยก็เหลือเป็นเพียงแค่กลุ่มสุดท้ายด้วย ภายในหมู่บ้านเนี่ยเราจะได้สัมผัสถึงวิถีชีวิตและวัฒนธรรมของชนเผ่าที่แตกต่างกันไปนะครับไม่ว่าจะเป็นการร้องเพลงของเด็กเผ่าละแวการเล่นดนตรีจีบสาวของเผ่าโอยเครื่องมือเครื่องใช้เครื่องเล่นฝึกชาวปัญญาที่สืบทอดกันมาแต่โบราณ ตลอดจนพิพิธภัณฑ์เครื่องเก็บอาวุธเครื่องมือทำมาหากินเครื่องแต่งกายรูปถ่ายของชนเผ่าต่างๆนอกจากนี้ยังมีสินค้าผ้าทอผ้าพื้นเมืองซึ่งเราสามารถแวะเยี่ยมชมพูดคุยและซื้อกลับไปได้เลยครับที่สำคัญนะครับความน่าสนใจของที่นี่คือไม่ใช่เฉพาะผู้คนของชนเผ่านะครับแต่ยังเป็นบ้านเรือนแบบต่างๆล่ะที่ชนเผ่าที่มีอยู่ในหมู่บ้านนั้นนะก็น่าสนใจไม่แพ้กันนะครับเนื่องจากบ้านแต่ละหลังเนี่ยล้วนเป็นของดั้งเดิมที่รวบรวมกันมาจัดแสดงครับเพื่อให้นักท่องเที่ยวและคนรุ่นหลังเนี่ยได้มาสัมผัสของจริงก่อนที่จะสูญหายไปกับกาลเวลา แล้วก็จุดสนใจอีกอันหนึ่งนะครับก็คือนักท่องเที่ยวส่วนใหญ่เนี่ยเมื่อได้เข้ามาในหมู่บ้านนี้แห่งนี้แล้วนะก็จะเห็นบ้านเสาเดียวละซึ่งเป็นเรือนหอเสาเดียวนะครับซึ่งตามประเพณีของชนเผ่าแล้วเนี่ยในอดีตนะครับเขาเป็นที่พิสูจน์ความรักของผู้บ่าวกับผู้สาวละโดยให้ทั้งคู่นะฮะเข้าไปอยู่บนนั้นเนี่ยกันชั่วข้ามคืนกันเลยครับแล้วก็ห้ามมีสัมพันธ์เกินเลยกันด้วยนะครับไม่อย่างนั้นเนี่ยจะเกิดการผิดผีครับจนต่อมาภายหลังนะครับเรือนหอเสาเดี่ยวเนี่ยแล้วก็ได้เกิดการเปลี่ยนแปลงนะฮะกลายเป็นที่พักโฮมสเตย์ของนักท่องเที่ยวนั่นเองแล้วนี่แหละครับมนต์เสน่ห์ของสปป.ลาวนะครับทุกๆที่ทุกๆแขวงทุกๆภาคนะจะมีมนต์เสน่ห์อะไรบางอย่างเนี่ยซ่อนเอาไว้นะถ้าคุณได้มาที่ลาวนะแล้วคุณจะรู้เลยว่าแต่ละที่เนี่ยมีเสน่ห์ต่างกันยังไง แล้วก็สุดท้ายนะฮะคณะของเจ้าหน้าที่แขวงจำปาสักนะจะได้เดินทางไปรับมอบรางวัลนะฮะในงานท่องเที่ยวอาเซียน Asia Tourist Forum ประจำปี สองพันยี่สิบสอง นะครับที่เมืองศรีหนุวิลล์ประเทศกัมพูชาครับระหว่างวันที่ สิบหก ถึงวันที่ ยี่สิบ มกราคมนี้นะฮะนั่นคือณตอนนี้พวกคณะเจ้าหน้าที่แขวงจำปาสักกำลังอยู่ที่เมืองศรีหนุวิลล์นะครับกำลังรับมอบรางวัลกันอยู่ครับ นี่แหละครับลาวและไทยเรามีอะไรที่คล้ายๆกันนะฮะเราจะมีธรรมชาติเรามีขนบธรรมเนียมประเพณีเรามีความเป็นอยู่เรามีความยิ้มแย้มแจ่มใสเรามีบ้านที่เป็นมิตรต้อนรับนักท่องเที่ยวจากชาวต่างชาตินะฮะแล้วผมก็เชื่อว่านะครับเพียงแค่เราท่องเที่ยวภายในประเทศกับเพื่อนบ้านใกล้ๆเนี้ยเราก็เที่ยวไม่หมดแล้วครับ คราวหน้านะครับถ้าเกิดว่าเรามีบทความอะไรดีๆแบบนี้อีกเนี่ยเราจะมาแบ่งปันกันนะกับช่องไทยลาว Together ไปไทยมาลาวไปไหนไปกัน ไทยลาวไปด้วยกัน สบายดี สวัสดีครับ เห็นข่าวนี้แล้วคิดถึงเลยอยากไปอีกเลยครับลาวใต้จำปาสัก